ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ เจ็ดโมงเช้ากับ ห้าสิบหก นาทีนะครับ ก็วันนี้มาเช้าหน่อยนะครับ ก็มีผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ราคาของคู่ที่จะลงทำการแข่งขันค่ำคืนวันนี้ ซึ่งเป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หกเจ็ด นะครับ ก็วันศุกร์นะครับ ฟุตบอลก็เดี๋ยวนี้จัดมาแล้วนะครับ เกือบครบทุกลีกแหละในในวันศุกร์อะนะ ทีนี้เราไปดูผลเมื่อคืนก่อนนะครับ ในศึกยูโรปาลีกก็มีพลิกล็อกหลายคู่ครับ เปิดหัวมาคู่แรกเนี่ย โมนะครับ ก็แพ้ต่อเอฟบอกเลยครับ ศูนย์หนึ่ง นี่ก็ล็อกถล่มไปแล้วครับคู่แรกนะครับ วิกตอเรียเพาเซนนะครับ ก็ทำได้แค่เฉือนชนะฮาร์ดจากสกอตนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ แอล เอ เอส เค ลินนะครับ เสมอกับสเตวาบูคาเรส หนึ่งหนึ่ง นะครับ ลิกาสก็สามารถเอาชนะอาโปเอลนิโคเซียไปได้ สองหนึ่ง นะครับ ตัวแรงๆอีกตัวหนึ่งก็คือ พี เอ โอ เค ซาโลนิกานะครับ ซึ่งต่อแชมล็อกโลเวอร์ถึง สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งนะครับ มากระหน่ำในครึ่งหลังนะครับ ก็ถล่มเอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ ลูโดโกเลตเลดการ์ดนะครับ ก็สามารถถล่มเปโตรคุปไป สี่ศูนย์ นะครับ เฟเรนวารอสเนี่ยต่อมากครับ ต่อโบเล็กบัญจานะครับ สุดท้ายทำอะไรไม่ได้แล้วก็เป็นสกอร์ที่เจ็บช้ำด้วยครับ ศูนย์ศูนย์ นะครับ มัคคาบี้เทวาวีฟนะครับ เมื่อคืนก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แรงๆนะครับ ก็สามารถเอาชนะบัคคาโทโพล่าไป สามศูนย์ นะครับ โอ้โห ตัวแรงเนี่ยก็มาอยู่นะ ลูกาโน่นะครับ ลูกาโน่ก็สามารถยันเสมอเบซิกตัส สามสาม นะครับนี่อีกตัวหนึ่งครับ อาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับ ก็ลบคำสบประมาทนะครับ บุกไปถล่มจากเกโลเนียถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับ ในขณะที่อันเดอร์เลชนะครับ อันเดอร์เลชก็พลิกล็อกเล็กๆ <laughs> นะ ก็เฉือนชนะดินาโมมินไป หนึ่งศูนย์ นะครับ บาก้านะครับ ก็ยังฟอร์มอืดอาดเหมือนเดิมนะครับ เฉือนชนะลาปิดเวียนนาไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ทีนี้ไปในศึกก่อนจะไปในยุโรปตรงนี้ผมแปะให้มันพอดีกับหน้าพอดีเนาะ เอาตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ ไอซ์แลนด์พรีเมียร์นะครับ ก็ เค อาร์ เลยวิกครับ สะดุดเฉยเลยนะครับ บุกไปแพ้โคปเปอร์โวกนะครับ สองประตูต่อสาม ทั้งๆที่ครึ่งแรกเนี่ยน่าจะยิ้มแล้วนะครับ เพราะครึ่งแรกเนี่ยนำ สองศูนย์ นะครับ อ่า ฟินแลนด์คัพนะครับ ฟินแลนด์คัพ ไชน่าโจแอนก็เอาไม่อยู่ครับเสมอกับ คู พี เอส สองสอง ครับ ครึ่งแรกนี่นำ สองศูนย์ แล้วนะ เออ ลีกทูอังกฤษนะครับ น็อตเคาน์ตี้ก็ไล่ถล่มกิมสบี้ทาวน์สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ ในไอซ์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ ฟอสเนอร์ ทีมรองจ่าฝูงนะครับ ก็แพ้ต่อ ไอ อาร์ เล็กยาวิกไป หนึ่ง ประตูต่อสองนะครับ ในขณะที่คู่ที่เราเอามาออกหน้าช่องนะครับ ก็คือ เอ็นยักวิกเนี่ย ก็เอาชนะกอตต้าไป หนึ่งศูนย์ นะครับ ราคาที่ให้เนี่ยมันเป็นลูกบวกสิบนะครับ ลูกได้ เจ็ดเจ็ด นะครับ แล้วก็สูงแรกนะครับ สูงแรกก็มาในนาทีที่ สามสิบสาม ก็เชื่อได้ว่าราคามันมีทั้งครึ่งควบลูกแล้วก็ครึ่งลูกงามๆแล้วนะครับ มันจะจบครึ่งแรกอยู่แล้วอีก สิบ กว่านาทีเท่านั้นเองนะครับ ในขณะที่สูงเต็มเกมไม่ต้องพูดถึงครับ ล่วงเลยครับ สูงเต็มเกมคู่นี้มัน สาม ลูกควบ เจ็ดสอง เนาะ เออ ประมาณนี้นะครับสำหรับผลนะ ทีนี้ผลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์นะครับ ลีเกียวอร์ซอนะครับ ก็สามารถ <coughs> เอาชนะดิต้าจีรานไป สองศูนย์ นะครับ พิวนิกเอาชนะเซลเย่ หนึ่งศูนย์ มาลาดาโบเลสลาฟนะครับ ทำได้แค่เสมอกับปาร์คชิเซไป สองสอง นะครับ ปาเนเวซิสนะครับ เล่นสนามกลางทิปเนี่ย <laughs> ก็แพ้ยุ่ยต่อเดอะนิวเซนไปถึง ศูนย์ ประตูต่อสามนะครับไฮเดนฮิมนะครับ บุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับฮักเคน สองหนึ่ง นะครับโคเปนเฮเกนนะครับ แหม มาตามนัดครับ เอาชนะคิวมานอกไป สองศูนย์ เอส เค บานเอาชนะแอสทาน่า สองศูนย์ นะครับ เยอร์กาเดนก็ยังเฉือนชนะมาริบอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับ โอ้ ปาติซานเบลเกตนี่ไม่ไหวเลยครับ ฤดูกาลนี้ครับ นะ ก็เล่นในบ้านแพ้ต่อ เค เอ เอ เกนไป ศูนย์หนึ่ง นะครับ อีกตัวที่แรงๆครับ ซี เอฟ อาร์ คูนะครับ ต่อครึ่งลูกวัดใจนะครับ ก็สามารถเฉือนเอาชนะปาฟอสไป หนึ่งศูนย์ ที่น่าผิดหวังก็จะมีม่วงมหาการฟิออเรนติน่านะครับ เล่นในบ้านของพวกเขาเองนะครับ เป็นต่อปุสกัดอะคาเดเมียเนี่ยถึง สอง ประตูนะ สอง ลูกอะ่ะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเสมอ สามสาม นะครับ เรียวเบติสนะครับ สามารถบุกไปเอาชนะคีฟบาส สองศูนย์ อิสตันบูลบูยูเชกนะครับ ก็ทำได้แค่เสมอกับเซนต์แพทริก ศูนย์ศูนย์ ด้วยนะ สกอร์เจ็บปวดนะครับ เค ไอ คักสวิกนะครับ ก็เสมอกับ เอช เจ เค เฮลซิงกิไป สองสอง ในขณะที่สิงโตน้ำเงินครามเชลซีจากอังกฤษนะครับ เป็นต่อเซอร์เวตสองลูกนะครับ เกือบตายนะครับ <laughs> ครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ สุดท้ายมาเบียดเอาชนะ สองศูนย์ คืนตังไปนะครับ ล้อง ล้องก็ทำได้แค่เฉือนชนะพานาติไนกอสไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ เซนกันเลนนะครับ เสมอกับแท็บซอนสปอร์ ศูนย์ศูนย์ นี่ก็เจ็บปวดครับ ถ้ามันจบ ศูนย์ศูนย์ เนี่ยนะครับ นี่คือผลของเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ส่วนราคาของวันนี้นะครับ บุนเดสลีกานะครับ จะลงเปิดสนามแล้วนะครับ คู่แรกของฤดูกาลนี้เป็น แชมป์เก่าครับในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะบุกไปเยือนสิงห์หนุ่มบูรุเซียมึนเช่นกลัดบักในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ ราคาเนี่ยให้แชมป์เก่าเลเวอร์คูเซ่นเป็นต่อหนึ่งลูกนะครับ ในลาลิก้าสเปนนะครับก็ไล่เรียงเวลาครับหกทุ่มนะครับเซลตาบิโก้เล่นในบ้านนะครับก็ เป็นต่อไอ้ค้างคาวบาเลนเซียผู้มาเยือนหน้าปอนะครับ เซบีย่านะครับเซบีย่าเล่นในบ้านเป็นต่อบิยาริวหน้าปอนะครับโอ้โห เซบีย่าต่อบิยาริวนะตีสองครึ่งนะ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงครับเล่นในบ้านเป็นต่อมงเปริเย่ลูกครึ่งควบสองนะครับ เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับดูว่า เจ้านกคู่เชฟฟิลด์เวนส์เดย์เนี่ยจะกลับมาได้ไหมโอ้นัดที่แล้วก็เละเหมือนกันนะครับ เป็นลีดส์นะครับยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดจะบุกไปต่อเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครึ่งควบลูก แพงมากครับลีดส์นี่ ยังไม่ชนะใช่ไหมเออลีดส์ยังไม่ชนะนะ โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับบุกไปต่อฟาเลนเซ่สองลูกนะครับ เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับฮาฮูสทีมฟอร์มแรงเนี่ยบุกไปต่อเอาบอกหนึ่งลูกนะครับ ตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับตุรกีซุปเปอร์ลีกเนี่ยอารัญญาสปอร์นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อ กัตเต็บนะครับครึ่งลูกนะอังกฤษคอนเฟอเรนซ์นะครับดาเกนแนมนะครับ เล่นในบ้านเป็นต่อฮาลิแฟกหน้าปอนะครับ ลีกาสองเยอรมันมีสองคู่นะครับเตะห้าทุ่มครึ่งนะครับ ฮันโนเวอร์เจอฮัมบูร์กนะครับราคาหน้าเสมอแต่ว่าอยู่ฮัมบูร์กเนี่ยน่าจะได้แปดอยู่ฮันโนเวอร์เจ้าบ้านน่าจะได้เต็มนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับคาสลูนะครับคาสลูเล่นในบ้านเป็นต่อ เอเวอร์เบิร์กครึ่งควบลูกนะครับ เกาโชซีรีบีอิตาลีมีคู่เดียวตีหนึ่งครึ่งนะครับ โบเนน่าเฝ้าลังนะครับเป็นต่อบาลี่ผู้มาเยือนหน้าปอนะครับ ลีกาสองสเปนนะครับลีกาสองสเปนก็เวลาเดียวกันอีกครับหกทุ่ม ลาซิ่งซานตาแดนะครับ เล่นในบ้านเนี่ยเป็นต่อเออีบาผู้มาเยือนหน้าปอนะครับตีสองครึ่ง อูเอสกานะครับ ก็เจอกับลาคอลุนย่านะครับราคาเสมอนะครับ อยู่อูเอสกาสิบได้แปดนะอยู่ลาคอได้เต็มนะครับ ลีกเดอร์ฝรั่งเศสนะครับก็หรือฝรั่งเศสสองลีกล่างนะครับ แกงกองเจอกับลาวาวนะครับแกงกองต่อหน้าเสมอนะครับ บาสเตียเจอกับอาเมียงนะครับบาสเตียต่อหน้าเสมอนี่เตะตีหนึ่งพร้อมกันหมดนะครับ ปารีส เอฟ ซี เล่นในบ้านเป็นต่อดันเคอร์ครึ่งลูกนะครับ อานซี่ เล่นในบ้านเป็นต่อมาติเกสครึ่งลูกนะครับ เกรกมองฟุตนะครับบุกไปต่อทัวร์ที่หน้าปอนะครับ ปัว เอฟ ซี เจอกับก้องนะครับปัวต่อหน้าเสมอ แล้วก็เม็ดบุกไปเยือนโรเดสอาเวลอนนะครับ เม็ดต่อหน้าเสมอนะครับ ฮอลแลนด์ดิวิชั่นสองนะครับ ตีหนึ่งตีหนึ่งห้าคู่นะครับ คัมบู บุกไปต่อ เอฟ ซี ออสหน้าปอนะครับ เอ็มเมนเล่นในบ้านเป็นต่อแฮมมอนสปอร์ตหน้าปอ เดนบอสเล่นในบ้านเป็นต่อมาสทิสหน้าปอนะครับเดนฮาร์ก เล่นในบ้านเป็นต่อผู้มาเยือนโวเลนดัมหนึ่งลูกนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยเดกราฟชับนะครับเล่นในบ้านเป็นต่ออูเทรกเนี่ยลูกควบลูกครึ่งนะครับ ก็เยอะมากครับเยอะมากนะ เอ่อเรียกว่า ผมมองว่าคู่ที่ ที่นักลงทุนสนใจเนี่ยมันน่าจะอยู่ในลีกหลักนะครับอยู่ในลีกหลัก ซึ่งก็หนีไม่พ้นทีมใหญ่ๆอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็ลีด น่าจะเป็นสามตัวนี้นะที่ที่ที่เรียกว่าน่าจะได้รับความสนใจนะครับ ก็ยังไง เดี๋ยวช่วงค่ำนะครับในราคาเรื่องทุกอย่างราคาพูเอย เปอร์เซ็นต์นักลงทุนเอยนะครับ ราคาไหลราคาอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมมาพยายามทำข้อมูลให้นะครับทำข้อมูลให้อยากให้ ช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผลการแข่งขันราคาหรือการวิเคราะห์หรือกระแสลงทุนนะครับอยากให้ครบจบที่เดียว <laughs> ซึ่ง จะดีจะดีจะร้ายประการใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนท่านไหนที่อยากสนับสนุนกันนะครับก็สามารถแอดไลน์มาสมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะและก็ข้อมูลต่างๆส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านได้ที่นะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดนะมู ที ดี อี ดี นะครับ เอ็น เอ เอ็ม โอ นะครับก็ถึงเวลาจะได้ไม่ต้องไป กดหาให้ยากนะครับกดดูผ่านไลน์ไปเลยนะครับไลน์มันก็จะลิงก์ไปนะครับประมาณนี้ประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ไว้เจอกันช่วงค่ำครับช่วงนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ